สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาเจออีกครั้งหนึ่งก็อยากจะพูดถึงเรื่องของการเปิดตัวนักเตะใหม่ของเมืองทองเอาจริงๆโปรไฟล์อาจจะไม่ได้เลิศหรูแล้วก็ว้าวมากนักนะครับแต่สุดท้ายผมมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะครับว่าการกลับมาใช้นักเตะในโควต้าแอฟริกันของเมืองทองเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่เมืองทองเคยทำได้สมัยที่พวกเขาเนี่ยเริ่มต้นในการสร้างทีมแล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นทีมน้องใหม่ในลีกสูงสุดของฟุตบอลไทยลีกก่อนจะคว้าแชมป์ภายในเพียงแค่ปีเดียวที่ก้าวขึ้นมาเป็นทีมน้องใหม่ในฤดูกาล สองพันเก้า นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนักเตะผิวดำก็ขายดีครับมาจากกาลทวีปนะครับจากหลายประเทศในแอฟริกาและสุดท้ายเนี่ยนะครับเมืองทองก็ส่งออกนักเตะพวกนี้ขายไปในลีกของยุโรปได้ด้วยนะครับแต่ว่าในรายนี้เนี่ยความน่าสนใจก็คือว่าอยู่ในช่วงจุดพีคของการเป็นนักเตะอาชีพพอดีและคงจะไม่ถูกส่งไปเล่นในลีกอื่นแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีกับเมืองทองได้มากน้อยขนาดไหนกับการเป็นตัวตายตัวแทนของวิลเลียน ป๊อปนะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทางคิดไซด์โค้งนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเรานะครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนด้วยครับสำหรับโกหมึกนะครับปลาหมึกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีผสมแป้งแน่นอนแล้วก็นี่เลยครับฟรุตมาเนียนะครับนี่ผมมีไซส์ใหม่มาอันนี้ไปซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะครับเป็นไซส์เล็กขนาดสิบแปดกรัมที่สามารถพกใส่กระเป๋าได้เลยนะครับปกติไซส์ใหญ่เนี่ยมันจะถุงขนาดนี้ครับ ต่างกันเยอะเลยซึ่งวันนี้นะครับ อ่ะสักหน่อยแล้วกันไหนๆก็แกะละ ผมกินประจำเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยพอออกกำลังกายปุ๊บเนี่ย มันต้องการน้ำตาลเข้าร่างกายหน่อยบางทีคิดงานไม่ออกอะไรเงี้ยนะครับอ่ะแกะเลยแล้วกันอันนี้เป็นเนื้อลำไยอบแห้งสีทองนะครับ เน้นย้ำเลยอันนี้ก็ผลไม้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อือหือ เฮ้ย เนื้อลำไยนี่โอเคเลยอ่ะ อืม โอเคครับ มานี่แหละ ไปหาซื้อกันได้นะครับ ฟุตมาเนียใน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ ห้างสรรพสินค้าทั่วไปมีหมดเลยนะครับ แล้วก็โกหมึกเหมือนเดิมทุกรสชาติและขอบคุณทุกออเดอร์ด้วยนะครับที่อุดหนุนเข้ามาผ่านในช่องทาง ไลน์ Official Account นะครับนี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็ มีลิงก์ แปะไว้ใต้คลิปนะครับกดซื้อได้เลยทุกช่องทางนะครับอุดหนุนโกหมึกกันเข้ามาได้นะครับเป็นกำลังใจให้กับโกหมึกและคิดไซโค้งที่สนับสนุนวงการฟุตบอลไทยด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวของนักเตะใหม่ของเมืองทองครับการเปิดตัวกับเอริกโยฮาน่าแนวรุกทีมชาติเคนยาในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากสโมสรในลีกของเบลเยียมหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเมืองทองพยายามจะหาตัวต่างชาติในตำแหน่งเกมรุกอยู่พักใหญ่นะครับเพื่อมาแทนที่ของวิลเลียน ป๊อปซึ่งก็คาดการณ์กันว่า จะเป็นตัวจากบราซิลเพราะว่าบอร์ดบริหารของสโมสรก็พูดเองนะครับว่าต้องการจบดีลกับนักเตะจากลาตินอเมริกาก่อนจะมาจบกับทางเอริกที่เซ็นสัญญากันเป็นระยะเวลาหนึ่งปีบวกออปชั่นในการต่อสัญญาเพิ่มซึ่งนักเตะจะสวมเสื้อหมายเลขสิบเก้าในถิ่น Thunder Dome Stadium ฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับสำหรับเอริกโยฮาน่าก็เริ่มต้นการเล่นอาชีพกับทางมาทาเรียยูไนเต็ดในลีกของเคนยาบ้านเกิดตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับก่อนจะได้โอกาสข้ามมาเล่นในลีกของยุโรปที่ประเทศสวีเดนกับทางทีมวาสลุน ไอ เอฟ ในปี สองพันสิบเจ็ด ต่อด้วย ไอ เอฟ บอมมาพอสคาน่าในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า แล้วก็ยอนคอปปิ้งส์โซดาที่เขาโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดนะครับด้วยการทำ สิบสี่ ประตูจาก ห้าสิบเอ็ด เกมในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะย้ายไปค้าแข้งในเบลเยียมครับกับทาง เอส เค เบเวเรนแล้วก็ย้ายสู่ไทยลีกในที่สุด ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะลงเล่นในลีกของสวีเดนซึ่งอยู่ถึง ห้า ปีแล้วก็เคยเล่นมาแล้วทั้งลีก สาม ลีก สอง และก็ลีกสูงสุด ซึ่งสไตล์การเล่นของเจ้าตัวที่ถนัดเท้าขวาก็คือเป็นตัวรุกที่มีความแข็งแรงมีความเร็วตามแบบฉบับของแข้งแอฟริกันแต่ก็เป็นนักเตะที่ทำประตูได้ดีจากการเล่นในตำแหน่งปีกขวาแล้วก็ซ้ายได้ด้วยนะครับชอบลากตัดเข้าในตรงกลางหรือว่าจี้เข้ากรอบเขตโทษมากกว่าที่จะเป็นสไตล์กระชากไปสุดเส้นแล้วก็เปิดบอลให้เพื่อนแบบนี้ก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์ของเมืองทองได้แน่ๆในเรื่องของสไตล์การเล่นนะครับแต่ว่าสุดท้ายจะปรับตัวได้ไหมอันนี้ก็อยู่ที่มาริโอยูรอฟสกี้และตัวของนักเตะด้วยการมาแทนที่ของวิลเลียนป๊อปที่เป็นดาวซันโวของทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ากิเลนพยองต้องการคนที่จะมาจบสกอร์จากแถวสองร่วมกับเฮนรี่อานิเยมากกว่าตัวปั้นเกมที่ตอนนี้มีเยอะแล้วทั้งซาดอร์มิซาเยฟเอกนิษฐ์ปัญญาหรือแม้แต่วีรเทพป้อมพันธ์ที่อาจจะถูกขยับขึ้นมาเล่นเกมรุกมากยิ่งขึ้นกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาจากการขาดหายไปของวิลเลียนป๊อปนะครับและก็การวิ่งพุ่งขึ้นไปจากแถวสองเนี่ยเอกนิษฐ์ก็จะเป็น choice สำคัญซาดอร์มิซาเยฟก็ต้องเติมเต็มตรงนี้รวมถึงอีกหนึ่งสไตล์การเล่นคือการเลี้ยงกินตัวซึ่งเอริกนั้นคงจะต้องมารับหน้าที่นี้แทนที่ของวิลเลียนป๊อปและจากการ scout ของทีมงานก็คาดว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยคงจะไม่เซ็นมาหรือคงจะมองไว้ว่าด้วยลักษณะของฝีเท้ากับสไตล์การเล่นคงจะเหมาะและตอบโจทย์กับแท็กติกของมาริโอยูรอฟสกี้ในการสวนกลับที่อาจจะมีพื้นที่ด้านหลังให้เขาได้ใช้ความเร็วนะครับเอริกโยฮาน่าเนี่ยติดทีมชาติเคนยาชุดใหญ่มาแล้ว ยี่สิบสาม นัดทำไป สี่ ลูกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ซึ่งในนามทีมชาตินะครับเอริกก็เคยลงสนามร่วมกับอายุบมาซิก้าอีกหนึ่งนักเตะไทยลีกที่อยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดณขณะนี้ด้วยครับการมาของดาวเตะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็ทำให้โควต้าต่างชาติมี สาม แข้งนอกเอเชียอย่างลูคัสโฮชา เฮนรี่อานิเย และเอริกโยฮาน่าส่วนแข้งเอเชียจะเป็นซาดอร์มีซาเยฟกับทางฮงซงฮุกแนวรุกเกาหลีใต้ในวัย สิบเก้า ปีที่เพิ่งจะได้มาเสริมก่อนหน้านี้บวกกับโควต้าอาเซียนอย่างเจสเปอร์นีโฮมกองหลังทีมชาติฟิลิปปินส์เชื้อสายสวีเดนที่ยังอยู่กับทีมแต่เป็นไข้ เลยไม่ได้เดินทางไปเก็บตัวที่กิเลนวัลเล่กับทีมในช่วงนี้นะครับรวมแล้วจะเป็นสูตรสามต่างชาติบวกสองเอเชียบวกหนึ่งอาเซียนซึ่งคาดว่าคนที่จะต้องนั่งเป็นสำรองคงจะเป็นฮงซงฮุกครับด้วยประสบการณ์อายุและตำแหน่งที่ทับกับเจสเปอร์ดีโฮมในพื้นที่กองหลังตัวกลางแต่สุดท้ายเนี่ยต้องมาดูนะครับว่าพอซ้อมแล้วจะถูกใจมาริโอหรือเปล่าส่วนในโควต้าสุดท้ายที่ยังสามารถเสริมตัวต่างชาติได้อีกคุณรณฤทธิ์ซื่อวาจาครับผู้ในการสโมสรก็บอกแล้วว่าจะรอสรุปกับโค้ชโออีกทีหนึ่งว่าพอใจขุมกำลังตอนนี้หรือจะหาตัวใหม่เข้ามาเพิ่มเพราะว่าเอาจริงๆถ้าเกิดเสริมอย่างที่ได้มาครับงบประมาณยังเหลือครับเพราะการเสียวิลเลียนพอปไปเนี่ยประหยัดค่าเหนื่อยไปแล้วขั้นต่ำ หกถึงแปด แสนบาทต่อเดือนเลยที่กิเลนผยองต้องจ่ายอยู่ก่อนที่จะเจรจาสัญญากันไม่ลงตัวแล้วตัวที่หามาใหม่ผมบอกเลยนะครับเต็มที่ก็ราคาไม่เกินรายละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สามแสน บาทดังนั้นเอาจริงๆยังเติมได้อีกอยู่แล้วครับถ้าเอามานั่งสำรองด้วยราคานี้สำหรับต่างชาติหน้าใหม่ก็น่าลองเสี่ยงเพราะถ้าเกิดดีขึ้นมาเข้าระบบกลายเป็นคุณจะมีอาวุธที่หลากหลายในแต่ละเกมที่ไม่เหมือนกันและจับทางได้ยากขึ้นสำหรับการมาเลือกใช้นักเตะแอฟริกันในครั้งนี้ของเมืองทองเนี่ยนะครับก็ถือเป็นการกลับมาใช้แข้งจากกาลทวีปในไทยลีกอีกครั้งต่อจากดานโยเซียกาที่ออกจากทีมในฐานะนักเตะแอฟริกันคนสุดท้ายในฤดูกาล สองพันสิบสี่ หลังจากที่เมืองทองนั้นประสบความสำเร็จกับนักเตะทวีปนี้มาแล้วในยุคสมัยที่ไต่เต้าขึ้นมาสู่ไทยลีกและก็คว้าแชมป์ลีกสูงสุดไปครองได้ภายใต้ connection ของโรเบิร์ตโปคูเรอร์อดีตผู้จัดการทีมแต่นักเตะที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับคงจะหนีไม่พ้นซูมาโฮโรยาย่าปีกตัวจี๊ดที่เล่นกับทีมในช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบ และถือเป็นปรากฏการณ์ของไทยลีกยุคบูมสุดๆก่อนจะขายให้กับ เค เอ เกนทีมดังในลีกสูงสุดของเบลเยียมด้วยราคา ห้าแสน ยูโร หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทซึ่งเป็นสถิติของลีกในขณะนั้นด้วยแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าแฟนๆกิเลนก็คงจะคาดหวังกับเอริกโยฮาน่าไม่น้อยเหมือนกันว่าจะสร้างผลงานที่น่าทึ่งได้แม้ว่าจะไม่ง่ายเหมือนในอดีตแน่นอนสำหรับฟุตบอลลีกบ้านเราที่ยุคนี้เนี่ยมันพัฒนาขึ้นมีระบบมากขึ้นผู้เล่นต่างชาติของทุกๆทีมคุณภาพก็เคี่ยวมากขึ้นโดยเฉพาะทีมหัวตารางทั้งหลายนะครับซึ่งถ้าวัดกันปอนต่อปอนเกรดของต่างชาติเมืองทองที่เสริมเข้ามาเป็นรองแต่ความบ้าของโค้ชมาริโอที่เพิ่งจะจบ A License มาหมาดๆจากหลักสูตรของยูเอฟ่าในยุโรปน่าจะนำแท็กติกใหม่ๆมาเติมเต็มให้สโมสรมีมิติในการเล่นมากขึ้นแน่นอนซึ่งถ้าหากฟอร์มบางคนที่เสริมเข้ามาไม่เปรี้ยงมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หลังเสียยาย่าไปเมืองทองก็พยายามจะหาทายาทมาสืบต่อแต่ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่านะครับผมว่าแฟนบอลน่าจะจำกันได้นั่นคือบูบาก้าอิซูฟูปีกร่างเล็กทีมชาติไนเจอร์ที่ทีมงานเมืองทองคาดหมายว่าจะเป็นยาย่าสองก็เข้ามาในฤดูกาล สองพันสิบ แต่โชว์ฟอร์มล้มเหลวไม่เป็นท่าจนต้องถูกปล่อยตัวออกไปฉะนั้นน่าสนใจนะครับว่าการปรับตัวของเอริกโยฮาน่าด้วยวัยที่ถือว่ากำลังพีคเลยในชีวิตนักเตะที่สำคัญเนี่ยฝังตัวในลีกของยุโรปแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่แต่คุณภาพของระบบการซ้อมน่าจะทำให้เขา ไม่ได้เหมือนกับนักเตะแอฟริกันที่เล่นอยู่ในบ้านเกิดที่มีดีเพียงแค่ความแข็งแรงความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวแต่มีจุดด้อยคือเล่นกับเพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยได้ถือว่าน่าติดตามเลยแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดดูตัวอย่างในเคสของอายุมาซิก้าหรือแม้แต่โจนาธานโบลิงกิที่บุรีรัมย์เนี่ยดึงเข้ามาจุดเด่นที่พวกนี้มีเหนือกว่านักเตะผิวดำทั่วไปที่อยู่ในโซนแอฟริกาเนี่ยนะครับก็คือวินัยในเกมรับและที่สำคัญครับเงินเดือนไม่แพงเรทอยู่ที่ประมาณ สามแสน ถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทยังถือว่าถูกกว่านักเตะทีมชาติไทยบางคนด้วยซ้ำเล่นดีก็คุ้มเกินคุ้มแต่ถ้าเกิดไม่ work ก็ไม่ต้องลังเลในการจ่ายค่าฉีกสัญญาเพราะว่าเซ็นกันแค่ปีเดียวจบเลกจะเปลี่ยนก็กัดฟันจ่ายไหวตรงนี้ไม่มีปัญหาครับขึ้นชื่อว่าของซื้อของขายครับตาดีได้ตาร้ายเสียก็อยู่ที่มาริโอยูรอฟสกี้นะครับว่าจะปรุงแต่งให้เอริกโยฮาน่าเข้ากับระบบทีมปรับตัวได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่เพราะดูจากตำแหน่งแล้วยังไงแทนวิลเลียนป๊อปก็คงต้องใช้นะครับเอามานั่งนี้ไม่เกิดประโยชน์แน่นอนเพราะตัวที่เสริมมาอย่างฮองซงวุกก็เป็นตัวรับซะมากกว่าโจทย์ด้านบนของเมืองทองยังเป็นผู้เล่นต่างชาติเต็มอัตราศึกอยู่แล้วและมีเอกนิษฐ์มาเติมเต็มดันวีระเทพขึ้นมามิติในเกมรุกก็น่าจะเห็นอะไรใหม่ๆนะครับและเมื่อบอลมีพื้นที่ในการเล่นโต้กลับในบางจังหวะเอริกโยฮาน่าน่าจะเป็น key success สำคัญในการเล่นของเมืองทองในฤดูกาลนี้ถ้าเขาปรับตัวได้เร็วและไม่เจออาการบาดเจ็บรบกวนนะครับเดี๋ยวลุ้นกันนะครับยังเห็นไม่เต็มยังพูดอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวมาดูในเกมอุ่นเครื่องซึ่งคาดว่าคงจะส่งลงเล่นในเกมพบกับแบงคอกแน่ๆนะครับซึ่งเป็นเกมอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการของเมืองทองที่เราคงจะได้เห็นกันนะครับแล้วก็ก่อนจะลากันไปวันนี้อย่าลืมนะครับสินค้าของโกหมึกและก็ฟรุตมาเนียนะครับสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับทั้งปลาหมึกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ผลไม้อบแห้งนะครับนี่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันและไม่เติมน้ำตาลนะครับนี่คือความหวานธรรมชาติจากผลไม้เลยใครสนใจ สั่งซื้อได้เลยนะครับขอบคุณทุกยอดการซื้อด้วยนะครับที่ทักทายเข้าไปก็บอกเลยครับว่ามาจากคิดไซด์โค้งและใครที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับยังไม่ได้สแกนเข้าไปสแกนได้เลยนะครับเพราะทุกสัปดาห์จะแจก gift set แบบนี้นะครับไม่รู้เราว่าจะมีอะไรบ้างนะครับอาจจะบอกทีมงานก็ได้เดี๋ยวแอดมินเขาจัดให้นะครับสัปดาห์ละสอง gift set นะครับแจกให้ไปลองก่อนและใครสนใจก็ซื้อไปทานกันได้นะครับแล้วก็ทุกยอดการสั่งซื้อหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะได้หนึ่งสิทธิ์ในการไปลุ้นจับรางวัลเพื่อเป็นผู้โชคดีในการไปดูบอลที่ บี จี Stadium แบบ วี ไอ พี รายละเอียดนะครับเดี๋ยวบอกกันเรื่อยๆแต่ว่ายอดการซื้อในฤดูกาลนี้สะสมได้แบบไม่มีสิ้นสุดนะครับคุณจะใช้สิทธิ์เมื่อไหร่ก็ได้สะสมไปเรื่อยๆนะครับทุกหนึ่งร้อยบาทได้หนึ่งสิทธิ์อ่า หนึ่งพัน บาทก็ได้สิบสิทธิ์คุณก็ลองเก็บไว้นะครับสมมติว่าอยากจะไปดูเกมนี้ในอีกสองเดือนคุณก็ซื้อไปสะสมไปเรื่อยแล้วคุณก็ใช้สิทธิ์เลือกไปเลยนะครับจะใช้สิทธิ์ที่คุณซื้อมาทั้งหมดบอกทีมงานไปเลยว่าอ้าวขอไปลุ้นจับสลากในรอบนี้ หรือคุณอาจจะแบ่งสิทธิ์ก็ได้นะครับมีสามสิบสิทธิ์คุณก็แบ่งสิทธิ์ไปสักสิบสิทธิ์ในการไปจับสลากในรอบเดือนนี้เพื่อดูเกมนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบที่เราวางไว้แล้วนะครับว่าไม่อยากให้คุณนั้นซื้อแบบที่แข่งขันกันแล้วมันเยอะจนเกินไปแต่อยากให้ซื้อแล้วกินกันนานๆกินและอร่อยด้วยได้ดูบอลของดีด้วยนะครับและไปดูบอลในเกมจริงกับฤดูกาลนี้ที่เข้มข้นแน่นอนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ